สวัสดีครับผม วันนี้มีโอกาสได้มาที่ สวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟสวนลุงถวัลย์ อยู่ที่บ้านหนองเก่านะครับอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ จากเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ เอาไว้ลูกประมาณ 40 ลูกนะครับ ปีนี้คงจะ ได้ลูก จำนวนเยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าต้นทุเรียน สมบูรณ์มากนะครับปีนี้ ช่วงนี้ใบสวยมากนะครับ สมบูรณ์มาก พร้อมที่จะ ใส่ปุ๋ย เร่งตาดอกนะครับ ครับผมตรงนี้ก็เป็น บ่อพักน้ำนะครับของ สวนทุเรียนลุงถวัลย์นะครับ บ่อนี้ก็ลึก พอสมควรนะครับ ใช้ทุนสร้างก็ประมาณ เกือบ 80,000 มั้งครับ จุดนี้นะครับเขามุงสังกะสีไว้เพื่อ รองน้ำฝนนะครับ ให้ไหลลงสู่ อ่างเก็บน้ำนะครับ สวนนะครับ แบกปุ๋ยขี้วัว ไปใส่ต้นเชอรี่ ครับวันนี้ก็ ซื้อปุ๋ยมาให้ลุงนะครับเป็นปุ๋ยตราหญิงงาม ก็ใช้ครับหญิงงามเนี่ยสูตรเปิดออก นี่นะครับปุ๋ยหญิงงาม สูตรเปิดตาดอกก็ ใช้24ไม่ใช่สิ4 24 24บวกโบโรแคล ทุเรียนสวยมากนะครับปีนี้ นี่นะครับผม ทุเรียนภูเขาไฟ ดินภูเขาไฟเป็นดินแดงนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งสีแดงอ่ะ สีแดงพันธุ์อะไรนะลุง
มันอะไรที่เป้าอะไร
นี่ใช่ไหมทั้งแถวนี้ใช่ไหมครับ
เออ
ปลูกฝรั่งแซมต้นทุเรียน เดี๋ยวจะพาไปดูต้นละมุดนะครับ ต้นละมุดที่ปลูก ที่ ดินแดง นี่นะครับโอ้ลูกใหญ่มากเลย นี่นะครับ กำลังออกลูกนะครับ ลูกใหญ่ๆ ผมเดี๋ยวจะพาไปดูลุง ใส่ปุ๋ยกันนะครับ กาซูนี่แพงกว่านี้
ถูก
ถูกกว่ายิงงาม
ตัวนี้แพงที่สุด
แพงที่สุดแล้วก็
นะครับ
คิดว่าดีที่สุดแล้ว ใช่ไหม
ก็น่าจะดีมากแพงเขาไม่ยอมลด
ใส่ปุ๋ยผสม โบโรแคลเหรอ โบโรแคลบำรุงอะไรลุง
ราก บำรุงราก
ต้นหนึ่งใส่กี่กรัม
โอ้ไม่รู้
<laughs> หว่านปุ๋ยทุเรียน สูตรเปิดตาดอกใช่ไหมเนี่ย
เออเป็นกระโดด สะสมอาหาร
สะสมอาหาร
รอบสอง
ต้นนี้ทำไมใส่น้อยจังอ่ะ
ต้นเล็ก
ต้นเล็ก เล็กที่ไหนเนี่ย ปีนี้จะเอากี่ลูกเนี่ยปีก่อนเท่าไหร่นะ40ลูกใช่ไหม ปีแรก40ลูกปีนี้ก็400พอไหม400เนี่ย คงไม่อยู่หรอกเนาะ400ลูกนะปีนี้ สวย เขียวเข้มเลย สวยงามนะครับผมแล้วก็สะอาดสะอ้านมาก เจ้าของเขาขยันตัดหญ้ามากนะครับ ดินแดงนะครับดินภูเขาไฟ อยู่ที่บ้านหนองเก่านะครับสวนลุงถวัลย์ ปีนี้ ผลผลิตคงเยอะนะครับ เอาตอนนี้ใส่ยัง
ไปแล้ว เนี่ยฝรั่งสีแดง
ไหนลุง ครับผมวันนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วง ออกดอกนะครับเดี๋ยวจะพามาชมอีกรอบหนึ่ง ว่าจะออกดอก เยอะมากแค่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามได้รับชม โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ